สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ U Lab นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึง ห้า โรคร้ายที่ควรตรวจก่อนจะมีบุตรกันนะคะ มาดูกันว่าจะมีโรคอะไรกันบ้างค่ะ อันดับแรกนะคะก็คือโรค เอช ไอ วี ค่ะ เอช ไอ วี นะคะก็จะสามารถแพร่จากแม่สู่ลูกได้ค่ะ ซึ่งผู้ที่ได้รับการรักษาเรียบร้อยแล้วนะคะ โอกาสที่เชื้อจะแพร่กระจายไปสู่บุตรจะมีค่อนข้างน้อย อันดับที่สองนะคะ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่ะ ก็จะมีอย่างเช่น เชื้อซิฟิลิสค่ะ หนองในแท้ หนองในเทียม เริม แล้วก็ เอช พี วี นะคะ ควรจะตรวจก่อนที่จะทำการมีเพศสัมพันธ์ค่ะ เพื่อที่จะดูว่าแม่เนี่ยค่ะ หรือว่าพ่อมีโรคเหล่านี้หรือเปล่า เพื่อที่จะป้องกันว่าแม่จะแพร่กระจายโรคนี้สู่ลูกค่ะ ซึ่งอันดับที่สามนะคะ เชื้อไวรัสตับอักเสบ บี ค่ะ เพราะว่าในเชื้อไวรัสตับอักเสบ บี นี้นะคะ สามารถแพร่กระจายจากแม่สู่ลูกได้ค่ะ ถ้าพบในระหว่างตั้งครรภ์นะคะ เราต้องรีบรักษาทันทีเลยค่ะ โรคที่สี่นะคะ ก็คือโรคทาลัสซีเมียค่ะ ซึ่งจะเป็นโรคที่เป็นโรคที่ติดต่อทางพันธุกรรมค่ะ จะถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกได้ค่ะ อาการที่แสดงออกนะคะ จะแสดงออกในระยะที่เป็นแสดงอาการน้อยๆ จนไปถึงอาการรุนแรงได้ หรือว่าลูกน่ะอาจจะภาวะแบบเสียชีวิตในครรภ์ได้เลยค่ะ จึงจำเป็นต้องมีการคัดกรองโรคนี้ก่อนเหมือนกันค่ะ ต่อไปเป็นโรคที่ห้านะคะ ก็คือโรคหัดเยอรมันค่ะ ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะคะ ก็จะแพร่กระจายไปสู่ลูกในครรภ์ได้ค่ะ จึงต้องมีการตรวจโรคหัดเยอรมันค่ะ ซึ่งโรคนี้นะคะจะทำให้ลูกนะคะพิการได้แล้วก็แท้งหรือว่าเสียชีวิตได้ค่ะ หากใครสนใจตรวจการคัดกรอง ห้า โรคร้ายนี้นะคะ สามารถมาที่คลินิกเราได้เลยนะคะ ซึ่งจะมีการมี test ที่เป็นตรวจคัดกรอง ห้า โรคร้ายนี้ได้นะคะ แล้วก็ยินดีให้คำบริการปรึกษาค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีการตรวจโรคภูมิแพ้ ตรวจคัดกรองโรคมะเร็งหรือ พี ซี อาร์ โควิดได้ค่ะ ซึ่งจะสามารถติดต่อกับทางเราได้ในทาง ไลน์ นะคะ ก็จะเป็น แอท ยู แล็บ ค่ะ หรือโทรมาที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า สาม หก ศูนย์ แปด ได้ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ